หน่วยงานสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
สำหรับพระมหากษัตริย์สืบมาจนบัดนี้ และในปีเดียวกันทรงได้รับชัยชนะในการทำสงครามกับพญาพระสิงห์ที่เมืองกาญจนบุรีใช้พระแสงปืนยาวยิงข้ามแม่น้ำสะโตงถูกแม่ทัพของพม่าที่ติดตามแม่ทัพพม่าถอยกลับไป และพระแสงปืนที่ทรงใช้ในเมืองแคลงว่าตั้งแต่วันนี้กรุงศรีอยุธยาขาดทางไมตรีกับกรุงหงสาวดี สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงพระราชสมภพณพระราชวังจันทร์เมื่อปีพุทธศักราช 2098 พระองค์ทรงเป็นพระวีรกษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถอย่างล้ำเลิศ มีพระอัจฉริยภาพและฝีพระหัตถ์ในทางการรบ และเชี่ยวชาญในอาวุธทุกชนิด ทรงตรากตรำพระวรกาย 8 มกราคม ปีพุทธศักราช 2135 สมเด็จพระนเรศวรชัยชนะทำให้พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาลไปทั่วปฐพี หลังจากศึกสงครามจนหัวเมืองไทยใหญ่ทั้งปวงยอมขึ้นต่อกรุงศรีอยุธยาในปีพุทธศักราช
ไปด้วยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ท่านหัวหน้าส่วนทุกภาคส่วนนำพวงมาลามาร่วมในพิธีวัน